สวัสดีครับนะ วันนี้เรากลับมาเจอกันนะครับผมกับช่องของน้าฦๅชา ก็ผมจะหลังจากที่หายไปนะครับ หลายวันก็หาเวลานะครับ มาทำคลิปคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องกลับสวัสดีกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นพระลักษณ์นะพระลักษณ์หน้าทอง หนังกองเพลแตกนะครับ คือเป็นของครูบาอินสมนะครับ สุทธจิตโตนะครับ จัดสร้างโดยพระอาจารย์ท็อปขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยคณะลูกศิษย์นะครับ เนื่องจากว่าจะหาปัจจัยนะครับ หาทุนทางภาคเหนือเขาจะมีการสืบชะตานะครับ คือทำแล้วก็ให้ผู้คนเนี่ยจองบูชากันนะครับ เพื่อให้เอาบุญเนี่ยมาทำบุญนิมนต์พระสงฆ์มาสืบชะตานะครับ ของทางภาคเหนือนะถ้าเจอเนี่ยในตามแผงตามที่ไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าเจอเก็บได้นะเนี่ยเป็นของครูบาอินสม วันนี้ผมก็จะมานำให้ชมนะครับครูบาอินสมสุทธจิตโตนะครับครูบาอินสมนี่ท่านเป็นพระทางภาคเหนือที่มีอาวุโสค่อนข้างที่จะอาวุโสอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะในอายุประมาณสักน่าจะ76หรือเปล่าผม76 77นี่แหละน่าจะประมาณนี้นะครับ วัดท่านก็อยู่ใกล้นะจากแม่สวยจากบ้านสันก้างปลาเข้าไปก็ประมาณสักประมาณ18กิโลนะไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรนะท่านก็อยู่แบบสมถะนะครับครูบาอินสมเนี่ยท่านก็มีวิชาเยอะค่อนข้างเยอะนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็เยอะก็จะเป็นครูบาพรหมินทร์นะวัดแม่ตำครูบาหม่องวัดศรีถ้อยครูบายะนะวัดสันก้างปลาครูบาอินคำวัดคงคารามนะครับ แล้วก็ครูบาขันตินะวัดเจดีย์หลวงครูบาคำอ้ายวัดป่งเหนือท่ากอนะแล้วก็ครูบาคำอ้ายวัดท่ากออีกองค์หนึ่งนะครับครูบาสิงห์คำวัดจอมแจ้งครูผ้าขาวแก้วนะผ้าขาวนี่น่าจะเป็นนุ่งขาวนะครับ เป็นนุ่งขาวนะแล้วก็ท่านนะจะเรียนวิชาตั้งแต่ท่านบวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะท่านบวชตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็นะครับท่านไม่ได้ลาสิกขาเลยนะตั้งแต่ท่านบวชท่านก็อยู่ศึกษาทั้งธรรมะแล้วก็วิทยาคมนะครับ ทั้งธรรมะแล้วก็วิทยาคม จนเป็นอุปสมบทเป็นพระภิกษุก็ขึ้นไปจำพรรษาที่วัดของท่านคือวัดป๋างน้ำฮ้ายหรือวัดศรีดอนมูลนะครับ จะเป็นหมู่บ้านของ เป็นของ น่าจะเป็นของหมู่บ้านของชาวเขานะครับ ท่านจะไปอยู่ตรงนั้นไกลนะครับ ไกลจากเขตชุมชนของแม่สรวยพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสร้างขึ้นมาในคราวที่จะสืบชะตาอายุมงคลของท่านนะ อันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเป็นพระลักษณ์หน้าทอง พระลักษณ์นี่เป็นวิชาที่เก่าแก่ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ วิชาพระลักษณ์หน้าทอง คือจะเป็นเมตตามหานิยมนะครับ คนค้ำชูอุปถัมภ์นะ คนรักคนใคร่ เป็นพวกนักแสดงเอยอะไรเอยนะ ก็จะนี่ แต่ผมก็แขวนพระลักษณ์นะ องค์ใหญ่มาก ตอนนั้นผมร่วมทำบุญมาเนี่ย คือนึกว่าองค์จะประมาณสัก 2 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมาถึงนี่ โอ้โห ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะครับ คือสำหรับเหมาะแก่การเอาตั้งโต๊ะบูชาหมู่เลยนะ แต่ผมไม่แขวนได้ ผมชอบแขวน อันนี้เป็นลายมือการเจิมของครูบาอินสมเองนะครับ สีบอล บอลทองสามจุด แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจารคาถานะ แต่องค์นี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ มาจบตรงนี้ เท่าที่ผมแกะดูเนี่ยจะเป็นนะเมตตาโมกรุณานะครับ พุทธปาณีทายินดียะเอ็นดูเนี่ย จะเป็นคาถาบทนั้น เท่าที่ผมแกะๆ ดูแต่มันไม่ค่อยชัดนะครับ ลงเป็นหมึกดำนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเจิมนะ นิ้วมือท่าน ครูบาอินสมนี่เป็นพระที่เก่งนะครับ เป็นพระที่เก่งแล้วก็วิชาเยอะ วิชาท่านเยอะ ท่านจะเด่น ขึ้นชื่อของท่านนี่ ท่านจะเด่นในเรื่องของตะกรุด 108 นะ ตะกรุด 108 นี่คือเด่น ขึ้นชื่อของท่าน ท่านเขาเรียกว่าอะไร ท่านเนี่ยเก่งอะนะครับ ท่านเก่งในวิชาเนี้ย ท่านทำเก่งอะ ตะกรุด 108 อะนะ ก็ลองหาดูนะครับ ตอนผม ท่านยังอยู่ ผมก็ไปกราบท่านสองเที่ยว สองเที่ยวได้กราบท่านอะสามเที่ยว แต่ได้ไปกราบท่านที่วัดอะสองเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นพระลักษณ์ของท่านนะ ก็รายละเอียดอะไม่ค่อยมีมากหรอก แต่เราพูดในเรื่องของ เครื่องรางกันนะครับ จะเป็นเครื่องรางสายเมตตานะครับ เมตตาค้าขายนะ แล้วก็เอาเราแขวนเราบูชาก็ มันก็มีแต่คนรักคนไอ้นี่นะ คนอุปถัมภ์ค้ำชู คนเราเนี่ยถ้ามีแต่คนรักไม่มีคนเกลียดอ่ะ มันก็ดี แต่ยังไงมันก็ต้องมีทั้งคนรักและคนเกลียด แต่ขอให้มีคนรักมากกว่าคนเกลียดนะครับ คือถ้าคนเกลียดเราเยอะเนี่ย เราจะอยู่ยากนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรไหน มันจะทุกอย่างมันจะติดขัดไปหมดนะ ถ้าคนเกลียดนะ ถ้ามีแต่คนเกลียดเรา เหม็นขี้หน้าเราอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อว่าใครจะเชื่อก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อผมก็แขวน แต่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ยุคนี้มันก็ต้องมีสักนิดนึงนะ ของพวกนี้เนี่ยมันต้องมี ของมันต้องมีนะครับ แต่ผมได้มานานแล้วนะ เนี่ย ผมก็ เนี่ยเลี่ยมครั้งที่สองแล้วนะ ผมเอาไปเลี่ยมแล้วก็ห้อยแล้วก็ มันชำรุดไปนะ นี่คือเลี่ยมครั้งที่สองแล้ว นี่ก็เกือบจะเป็นปีแล้วนะ เลี่ยมครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็ครูบาอินสมนะท่านเก่งนะ ในมุมมองของผมท่านเก่งมากนะครับ เป็นพระที่มากวิชา แต่ท่านไม่ค่อยพูดนะ ท่านไม่ค่อยพูด ท่านก็จะอยู่เงียบๆ ยิ้มอย่างเดียวนะครับ เมตตามาก ยิ้มอย่างเดียว เราคุยกับท่าน ท่านก็ เราขอเมตตาท่านนะ ให้ท่านช่วยทำอะไรท่านก็ทำ เราพูดคุยท่าน ท่านไม่โอ้อวดนะ เรื่องอย่างงุ้นอย่างนี้เนี่ยท่านจะไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ แต่ถ้าถามแล้วมันตรงเงี้ย ท่านก็จะยิ้มยิ้มแล้วก็จะตอบว่าใช่ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะ แต่ท่านจะไม่คุยต่อหรือว่าลากยาวไปถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านไม่ใช่พระแบบนั้น แต่ท่านเก่ง แต่ท่านไม่อยากจะอวดตัวมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ชมนะ ขออนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นลายเส้นลายนี่นะครับ ลายเส้น นี่เป็นพื้นผิวของหนัง รอยวาดนะ นี่เป็นหมึก นี่ ก็ถ้าเจอที่ไหนเนี่ย เก็บได้นะ หรือส่งมาให้ผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมรับเช่าอยู่นะ ถ้าใครมีเนี่ยไปเจอเนี่ยส่งมาให้ผม เพราะว่าอันเนี้ยสร้างแค่ผมให้เต็มที่เลย ไม่เกิน 20 อ่ะ แต่เท่าที่ผมสอบถามทางพระอาจารย์ท็อปมาเนี่ย ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าประมาณสัก 15 หรือว่า 11 นี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้เรื่องจำนวนนะ แต่ถ้าใครมีเนี่ยลองส่งมาให้ผมดูนะครับ เผื่อผมอาจจะตกลงราคากันได้ก็ไอ้นี่นะครับ ผมยังรับเช่านะ ผมยังรับของตุ๊อิสมนะครับ นี่เป็นรอยนิ้วมือท่านเจิมนะครับ 3 จุดเลยนะ ไตรสรณคมน์ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง หนังก็จะหยาบๆแบบนี้นะครับ หนังจะหยาบๆ เพราะมันเป็นหนังกองเพลนะครับ คือรายละเอียดมันไม่ค่อยมีอะไรมากอะนะ ก็เน้นคุยกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะ เน้นคุยกัน ก็การวาดก็จะประมาณนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะซูมออกแล้วนะ คือมันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากหรอกครับ นะ นี่นะครับ โอเคครับผม หนังกองเพลนี่เขาก็เชื่อกันว่าเวลาเขาตี <coughs> พระภาคเหนือทางภาคเหนือ เวลาจะฉันเช้านะจังหันหรือว่าตอนจะฉันเพลนะเขาก็จะมีการลั่นกองเพล เขาถือว่ากองเนี่ยเวลาตีเนี่ยคนที่ ไม่ว่าคนจะอยู่ที่ไหนถ้าได้ยินก็ต้องหยุดฟังนะคือเขาถือกันแบบนี้นะทางภาคเหนือ ก็เลยถือว่าเป็นของที่มีอาถรรพ์ในตัวเองนะ แรง ก็คือกองเพลแตกนี่คือตีจนมันแตกนะครับ นะแล้วก็ได้นำมาเป็นเครื่องราง คือ เคล็ดก็ประมาณว่า คนเห็นนะ หรือว่าคนได้รู้เนี่ยก็จะ คล้ายๆเป็นนาจังงังของทางภาคกลางอาจจะประมาณนี้นะคือเขาถือเคล็ดที่ว่าดึงดูดคนดึงดูดความสนใจ เวลาเขาลั่นกองพระเณรท่าน ลั่นกองคนอยู่ที่ไหนเวลาได้ยินต้อง ชะเง้อเงี่ยหูฟังแล้วว่า เป็นเสียงกองจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาถือกันแบบนี้นะครับหยุดจิตคนนะ พระลักษณ์หน้าทองแล้วก็เป็นวิชามาลงพระลักษณ์อีกก็ผมก็มองว่าโอเคลงตัวนะครับแขวนได้ผมมองว่าแขวนได้ แล้วท่านพระของท่านแต่ละอย่างคือทำไม่ค่อยเยอะนะจะทำตามกำลังวันแต่เนี่ยคือไม่แน่ใจว่าท่านพระอาจารย์ท็อปอ่ะท่านทำตามกำลังวันหรือเปล่าหรือว่าทำเท่าจำนวนที่ทำได้นะอาจจะประมาณนั้นคือ กองอ่ะมันก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะแต่ว่าอันนี้มันคือมันใหญ่กว่าฝ่ามือผมแล้วอ่ะเนี่ยนะครับ 4 นิ้วอ่ะมือผมเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ความใหญ่นะ นี่นะครับ ขนาดนี้นะ แต่ไม่ได้หนัก เบาๆ น้ำหนักไม่ค่อยมีนะครับ ครับผม ก็คลิปนี้ผมก็มองว่าคงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ สำหรับพระลักษณ์หน้าทองวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครเจอหรือว่ามีก็ลองแอดไลน์มาแล้วก็คุยกันดูนะครับ ถ้าราคามันโดนกันก็เดี๋ยวเราก็ทำการแลกเปลี่ยนกันได้นะ สมบัติผลัดกันชมนะครับผม ก็โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็หวังว่าคงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค EP หน้าจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเรามานี่ แต่ว่าตอนนี้ผมมีแล้วนะ ถ้าครบ 1,000 ซับเมื่อไหร่เนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมีของเด็ดนะครับ ของเด็ดมาให้ชมนะครับผม มาทำคลิปให้ชมนะ เด็ด เด็ดมากด้วยนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องกลับลากันไปก่อนครับผม ขอพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับผม สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ